สวัสดีครับ ผมมานพินนะครับ กับบล็อก feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าโบสถ์นอตเตอร์ดัมนะครับ เป็นโบสถ์นอตเตอร์ดัมไม่ใช่ที่กรุงปารีสนะครับ แต่ว่าเป็นโบสถ์ที่สร้างเลียนแบบสไตล์นั้นนะครับ ที่อยู่ที่ Saigon หรือว่าโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ในโบสถ์นี้นะครับ จะมีตั้งอยู่ตรงข้ามเนี่ยจะเป็นไปรษณีย์เก่าที่ทำการไปรษณีย์เก่าสวยมากครับ ข้างในก็สวยข้างนอกก็สวยลายปูนปั้นแล้วก็งานสถาปัตยกรรมถือว่าเด่นมากนะครับ ตรงนี้เป็นจุดทัวร์ลงนะครับ ถ้าเปรียบเมืองไทยก็เหมือนหน้าวัดพระแก้วนะครับ ก็คือจะมีทัวร์ต่างๆมาลง แล้วก็แวะให้ชมโบสถ์ให้เข้าไปชมไปรษณีย์ซื้อของที่ระลึกนะครับ แวะทานน้ำในไปรษณีย์นะฮะหรือบิวเดียมนะครับ เขียนว่าบิวเดียม มีลายปูนปั้นสวยมากครับ แล้วก็มาที่หน้าโบสถ์นะครับ
その時カトリック教の方、ヨーロッパ、ベトナム、にせんにんぐらい夜中まで進めて、
ก็ถ้าใครไป
ろうそくつけて
โฮจิมินห์ซิตี้
祈って
ก็น่าจะแวะไปนะครับ
何
สวยมากแล้วก็เหมาะกับการถ่ายรูป
カトリック教の方には聖母マリア様泣いたら、将来たくさん悪いこと。